สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนสามโมงเลยค่ะฮักกะลงมาฮอด โอ้ย ฝนตกพี่น้องเอ้ยน้องบิ๊กซี่เป็นเหตุ วันนี้บ่าวหมิงพาไปปักซอง พาหญิงเจี๊ยบไปปักซอง รถก็บ่เอาเข้าในเฮือนนะคะ
พี่น้อง
เพราะว่ายันมันลม ยันมันติดลม
ติดลม
<laughs> แล้วก็
ทางเขา
ใช้วิธีการลอดหัวค่ะ
เอือ
แล้วก็สิมื้อนี้เจ้ศรีได้อัน ถือให้ด้วย ไปซื้อไม้พี่น้องค่ะ ไม้ลอยอันใหม่มาค่ะสิเตรียมการไว้เพื่อว่าสิได้ไลฟ์สดประมาณวันอาทิตย์คันบ่มีไผมากก็สิกับหญิงเจี๊ยบสองคนนะพี่น้องเอ๋ย
ใส่สองคน
เพราะว่าบ้านบ่าวมิงเพิ่นก็อยู่ไกลกันเติบเนาะ
เนี่ย
หาสิได้มาปะเข้าเฮียนค่ะ ไปลองไมค์กันพี่น้องเอ๋ยหญิงเจี๊ยบไปห้องน้ำก่อนแล้วอ่ะมันนี้ก็สิให้บ่าวมิงเพิ่นจัดการให้ก่อนนะคะ เพราะว่าดิฉันก็ไม่ใช่ผู้รู้นะคะ
อันนี้ก็จะสิหูหรือบ่พี่น้อง
เอาเจ้าผู้อยู่กับอันเครื่องเสียงเนาะเจ้าก็น่าสิฮู้กลัวละวะ เออ ไม่ก็ไม่ได้แพงหรอกค่ะ ของของโลโลนี่แหละค่ะ พันกว่าบาท
นี่พี่น้องนี่เป็นตัวรับสัญญาณ
เหรอ
นี่เป็นไม้ทานเขาเตรียมมา
เดี๋ยวมื้อนี้สิมาให้เจ๊เจี๊ยบวอนแฟนลองเบิ่งอีกนะคะ
เดี๋ยวสิมาลอง
ครับ เพราะว่า นางก็สิได้แบบว่าเพลงนางก็สิโปรโมทเพลงนางไปเลยค่ะ
โปรโมทโปรโมทอย่างเดียวช่วง
<laughs> แต่ว่าท่านได้ยังมีเอ็มบอกเอ็มวีอีหยังของนางดอกค่ะ ช่วงนี้ก็อาศัยเพลงนางให้ทำมาหากินไปก่อน <laughs> ให้นางวอนแฟนให้ซะก่อนนะคะมื้อนี้ก็ได้ ได้ไหมคะ
เดี๋ยวลองมาดูเด้อ
ได้ไหมคะ
ก็ยังบ่ฮู้
คุณนักร้อง คุณนักร้องน่ะ
อะไรคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ
วันนี้ว่าจะให้เธอมาวอนวอนน่ะค่ะ ค่ะพี่น้องคะนั่งอันไปปักซองมากกันเครื่องแถมนั่งกับสิเรือทำกำปั้นนี่แหละครับอันนี้จากที่ว่าแบกมา <laughs> มือก่อนนี่ของแถมนี่แบกมากนะคะแล้วก็สิเหลือซ้ำนี่แหละ ภูมิใจบ่มันนี้พอใจบ่ได้ของแถมหน่อยก็สร้างมันมังวะคะแนนโทรศัพท์นั่งจวดจวดได้โทรศัพท์มานี่ยอดวิวก็กระฉูดนะคะ
ค่ะ
เออ ขอฝ่าขอฝนกับเป็นเป็นได้หับหมากหับฝนนะพี่น้องเอ้ยฝนตกห้ามเกิดมันมาบ่ได้
มา
ตกจนเกือบมาบ่ได้บ่
บ่าวมิง
กับรถค้าพี่น้อง
บ่าวมิงนั่นนั่นอ่าขับรถแบบยุ่มดากมานะคะ แบบว่ากั้นใจ
ก็ในใจ
<laughs> อ่ะให้บ่าวมิงต่อกัน เดี๋ยวเราก็จะมาลองเสียงกันนะคะ สักครู่ดนดน
โลโล
อ้าวอ้าวลองมาค่ะพี่น้องค่ะ
โล
สวัสดีค่ะ ฮัลโหลกระดังดีอยู่ด้วยเนาะหญิง
เออแม่นอยู่
ไม่ไม่ค่ะพี่น้องค่ะ
ไม่ไม่ค่ะแต่คนเก่านะคะ
ไม่ไม่
คันแกไม่จะไม่ไม่
คัน ไม่ไม่บ่แม่นไม่
อ๋อเหรอ
สาวกระเทยบ่ทันตาย อยาก
สาวมอปลาย
อ้าวอันนี้ก็กระเทย อยากได้ผัวมานอนสอนอย่าให้มันหอนได้ไอ้หมี
บอลแล้ว
อย่าเข้ามาใกล้ฉัน อย่าจับหัวไหม
มันหอนนะตัวนี้จ้ะ
บอกคันเธอจับหัวแล้วมันหอนและกราบงามงามแฟนผู้ฟังทุกทุกทาง ที่เชียร์น้องอยู่คือกัน และเจ๊จะมาบอกข่าวขอแรงใจจากทุกทานเชียร์เอาไว้เสียงคือแห้งแต่เธอ
อืม เห็นอีกแล้วพี่น้อง
ได้ซ้ำนี่
เสียงมันแห้งโพ
มา ใส่แหละ
คือประดับ
คือประดังมัน
เดี๋ยว
<laughs> คือว่าเสื่อม
เสื่อมก็ได้ปะ
โอ้ย จักหน่อยอีกก็ได้
เออหูแล้วหูแล้วเอาเบิดเบิด
รักน้องมาตอนลงน้ำมองเห็นข้าวเมาบนสีทอง ไอ้คงให้สัญญา จะมาเกี่ยวข้าวกับน้องตอนเดือนสิบสองลงล่องลอยทุ่งมองทาง ไว้เขาแค่ที่เป็นสิบสอง ทำกลางสายลมเคียงข้าง
ฟ้าผ่า
แต่น้องยังจำไม่ได้
ฟ้าผ่าค่ะ
ถ้าใจมีแค่ความฝัน
มาไล่น้ำใจ
หัวใจคนเสียใจ
มาไล่น้ำใจ
ก็ยังบ่จำสัญญา สัญญาอยู่หน้าปีนั้น สัญญาอยู่หน้าปีนั้นเขาคุยกันอยู่ข้างเมืองคอยไอ้สมานเขาวันจะจอยลงคอยคิดน้ำพ่อจะดับหน้าแล้วรถสองแถวพายไก่ห่างบอกว่าไปทำงานรับจ้างเฮ็ดแล้วสิวันคืนน้องไปยืนคนจอเกี่ยวกับรอรอไอ้ทงเกี่ยวกับห้องไอ้ก็ยังบ่คงลงถึงอยู่บันได ไม่ฟังเขาเลือคนคิ้วบาดมือเจ็บจนมีน้ำตา เขาบอกอ้ายอยู่ในเมืองร้องนา ลอยหน้าลอยตาคนสาวเที่ยวมาทุกคืน อ้ายคงลืมที่น้องสัญญาเขาดอที่คนรอเสือ ที่เกี่ยวเขาดอรออ้ายพาใจกลับคืน ก้มเกี่ยวเขาดอร้ายพาใจกับคืน
คือจะมาขาว
ถ้ามีหญิงอื่นเชิญชิงเข้ามาให้รู้ตัว
เอาไปขาว
อย่าตัวให้นักค่อยมันจองอย่าตัวให้นักค่อยมันจองเกี่ยวเขารอรอไอ้คนนี้ มาจี้นักยอผู้ก็ไอ้ก็เกี่ยวเข้าไปน้ำกระไหลออกตาไปปากหากับผสมเทียนแหงมองไฟสีแดงอยู่ไหนนอ เริ่มห่วงเขาดอ แล้วบ่
เห็นผู้เบาพี่น้องเห็นผู้เบา
ขอบคุณมากที่อยากรัก
ค่ะเอาเป็นว่าจบไปนะพี่น้องม่วนบอกค่ะขันม่วนกับกดไลค์กดหัวใจกดอะไรอีกนะเอากด
กดหมดทุกอย่างที่มีให้กดค่ะกดเลยค่ะ
ไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องค่ะ
ผมว่าจะลืมเขา
กดเข้ามาเป็นกำลังใจให้เจ๊เจี๊ยบนะคะ เอาไม่ได้วอนแฟนหรอ
เอ้า อ้าว
ยังไม่ได้วอนแฟน
อ่าอ่าต่อค่ะเจซีต่อ
โอ้ยเธอปิดต่อ
นี่พี่น้องมาไล่น้ำใจ
เอา ฉันพอท่านได้หาย
ไม่ได้ โอ้ยก่อน
จบคลิปจังสิหาย ไม่ตอนนี้บอกว่ามันยังอ่อน
เออไม่เป็นไรมันปิดเลย
อ่ะเจซีต่อนะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาเอาเอา คอยอายหลายปีบ่เห็นมีข่าวข่าวส่งมา ลืมแล้วบ่คำเว้าจา ลืมแล้วบ่คำเว้าจาลืมสัญญาที่เคยสาบาน เฮ้ย
เอานักข่าวว่า
ข้าวเหนียวไข่บ้านลืมหน้าสวนผักเป็นหอยปู ลืมบ้านนั้นสานเคยอยู่ ลืมบ้านนั้นสานเคยอยู่ลืมหมู่คู่ที่เคยอยู่ร่วมกัน
ก็ต้องให้ปลาตลก
เพื่อนบ้านเกิดเถิดอาย บ้านเฮาเถิดนา น้องนี้ยังรอคอยท่า น้องนี้ยังรอคอยท่ามาเธอได้มาสาวบ้านนายังคอย แข่งกัน ลำลองเป็นทำนองน้อแม่นห้องเปล่าหากได้ยินงีบใจเด้อเจ้าเปล่าไปขันนาแม่นเต้ามาสวนฟังสวนยา รอท่าอย่าน้อย ไปนะยังคอยอายอยู่
มาฟังเสียงนกเขาอีตู อีตูไออีตูอีตูไอ้คันผู้อยู่ตัวยามน้องขอทำใจมันไอ้รอวันไอ้กับเก่า หากได้ยินหีใจเด้อจงเฝ้าไอ้หันหน้าแม่นเต้ามาไอ้นั่นแหละนะ พี่ชายนา นาพี่ชายนาจงกลับขึ้นมาน้องรอ เราบ่รอด ก็จะมามันโจดีเนาะ พอระวงเด็กสิคะ
มันต้องโยก
คืนมัน ก็ตายยังลืมไหลบ้านเฮาเถอะนา น้องนี้ยังรอคอยท่า น้องนี้ยังรอคอยท่ามาเถิดไอ้มาสาวบ้านนายังคอย น้องฝากเสียงล่ำลองเป็นทำนองน้อแม่นหกเป่า หากได้ยินหีใจเด้อจงเป่าไอ้หันหน้าแม่นเต้ามาส่วนฝ่ายส่วนยา เพราะถ้าเหียงน้อยไปนะยังคอยอายุ มาฟังเสียงนกเขาอีตู อีตูอีตูอีตูไอ้คันผู้อยู่สุยามน้องขอทำใจมันรอวันไอ้กับเต้า หากได้ยินหีใจเด้อจงเฝ้าไอ้หันหน้าแม่นเต้ามาโอ้ยนั่นแหละนะพี่ชายนา และนาพี่ชายนาจงกลับขึ้นมาน้องรอ โอ้ยตำนี้ก็เสียงแหบแล้ว ตายแล้วหญิง
มาในขาบนั่นแต่พ้นเสียงแหบแต่ว่า
เออเนาะ
ต้องเปลี่ยนชุด
บ่ได้ละค่ะมือ มือหนาซะก่อนนะคะมือนิว
จวดจวดจ้า
ไม่กระเลิดอยู่นะคะพี่น้องคะแต่คนห้องเนี่ยมันจะไปเลย แหบเข่าแหบเข่าค่ะ เมื่อยบ่มิง
บ่เมื่อย
เอาบ่เมื่อยซะเนาะ
บ่เมื่อยเอาต่อปะ
เอาไปว่าพ่อสะก่อนเนาะพี่
ต่อปะ
สิไปต่อหรือพ่อชำนี่
น้องเนาะ อืมสำนีสะก่อนค่ะคลิปนี้ก็จบไว้สำนีนะคะมื้อนี้ก็ร้องไม้ซื่อๆค่ะ
ไปต่อหรือว่าพ่อสามี
และการมื้อนี้ขอบคุณบ่าวหมิงนะคะ
ขอบคุณหลายๆนะจ๊ะสิป้าข่าวในเมียง
ที่แบบว่า พาข่าวในเมืองค่ะ เพิ่นก็มีน้ำใจนะพี่น้องค่ะที่แล้วว่าสิไปกับนางสาวสองคนพอดีละพ้นสิห้ามหัวนางค่ะ
จ้ะ พอดีฉันก็ได้โอกาสค่ะ
พอดี
เพื่อนสาวฉันฝากเงินมาให้อัน ฉันอันซื้อบัตรนะก็เลยฉันก็เลยได้โอกาสไปกับบ่าวหมิงแล้วจ้า
อ่า จากไสคะ
ขอบคุณนะคะเพื่อนสาวอยู่ไอ
สกลเหรอ
ทำงานอยู่ขอนแก่นค่ะ
บ้านเพิ่นอยู่ไส
บ้านเพิ่นอยู่สกลแต่ว่าเพิ่นไปทำงานอยู่ขอนแก่น
ค่ะ เอาเป็นว่าคลิปนี้กับสิจบไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะพี่น้องค่ะประมาณมื้ออื่นนะคะ ถ้ามีโอกาสก็จะจัดอยู่ค่ะ
โดย
มื้ออื่นวันหยัง
ไลฟ์สดนะคะพรุ่งนี้วันอาทิตย์ไง
มื้ออื่นวันเสาร์บ่แม่นบ่
เอวี เอวีน่ะสิได้อัน
มื้อนี้วันเสาร์แล้ว
พรุ่งนี้วันพรุ่งนี้วันอาทิตย์แล้วเหรอ
ใช่
ตายแล้วฉันยังไม่รู้เลยอ่ะ
เอวีน่ะสิได้เลื่อนบ่จากฝนตก
คันคันฝนตกก็ยังเลื่อน
เอวี่นั่งอ่ะป้าไปหันซะก่อน จะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เจ้สีเจ้เจี๊ยบแล้วก็บ่าวหมิงนะกับทีมงานวัสุขุสุขุนเด้อพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆจ้า
คันฝนบ่ตกก็ ขอบคุณจ้า
อะไรอ่ะเล็กๆ
อ้าวมื้ออื่นแล้วเหรอ